ฮัลโหลสวัสดีค่ะพวกทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอวันนี้นะคะทุกคนปอจะมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าวิดีโอที่ปอได้ยอดวิว3,200,000 วิวเนี่ยวิดีโอนั้นนะคะปอทำเงินจาก YouTube ได้กี่บาทเนาะวิดีโอนี้มาแปลกใหม่กันนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะสนใจกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะปอก็เลยอยากจะมาเปิดหลังบ้าน YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าปอทำเงินได้เท่าไหร่จากยอดวิว 3.2 ล้านวิวนะคะวิดีโอที่ปอจะมาพูดถึงนะคะคือวิดีโอนี้นี่เองนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ชื่อวิดีโอว่าวิธีแปะนมดันนมใส่เสื้อเปิดหลังหรือเกาะอกยังไงให้สวยนะคะ คือไม่แน่ใจว่ายอดวิวที่ได้มาเนี่ย2 ล้านคนคือเป็นผู้ชายมาดูนมหรือว่ามาดูวิธีการแปะนมของเราจริงๆเนาะ <laughs> วิดีโอนั้นคือวิดีโอที่ปอมียอดวิวมากที่สุดในช่องของปอเลยนะคือวิดีโอดันนมนี่เองนะ ก็น่าสนใจเนาะดูแบบผู้หญิงปรึกษาผู้หญิงกันดีอะไรอย่างเงี้ยปอโพสต์วิดีโอนั้นมา3 ปีแล้วนะคะทุกคน3 ปี3 ล้านวิวเนาะการได้เงินของ YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับเราโพสต์มาเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างงี้ด้วยเนาะ เราก็มาเปิดหลังบ้าน YouTube กันเลยดีกว่านะคะนี่คือวิดีโอแปะนมดันนมของปอนะจากที่เพื่อนๆเห็นกันตอนนี้นะเราจะมาดูกันนะคะว่าตั้งแต่ปอโพสต์วิดีโอนี้มา3 ปีเนี่ยปอได้ยอดเงินเท่าไหร่จากวิดีโอนี้นะมันจะต้องเป็น since upload lifetime นี่นะคะเห็นกันแล้วนะตั้งแต่ปอโพสต์วิดีโอนี้มานะคะเป็นเวลา3 ปีปอได้เงินจากวิดีโอนี้มา 739.08 ดอลนะคะตีเป็นเงินไทยที่ปอได้รับมานะคะจากวิดีโอนี้ 3.2 ล้านวิวในเวลา 3 ปีนะคะคือ 22,185 บาทนี่เองนะคะนี่คือใน 3 ปีนะทุกคนก็ได้ประมาณปีละ 7,000 กว่าบาทอะไรอย่างงี้ปะ ซึ่งตอนนี้คือแบบ 7,000 กว่าบาทต่อปีนะ <laughs> คือแบบทำไมคนอื่นเขาดูกันได้เยอะทำไมปอได้แล้วปีละ 7,000 เองสำหรับวิดีโอเดียวนะแต่คือวิดีโอนี้คือวิดีโอที่ยอดวิวเยอะสุดเลยนะประเด็น ก็ถือว่าดีนะเพราะว่า <laughs> ถือว่าดีได้อยู่ถือว่าทำได้โอเคเรามาดูวิดีโออื่นกันมากดีกว่าวิดีโอนี้นะคะวิดีโอผ้าอนามัยแบบสอนเนาะยอดวิว 1.3 ล้านนะคะปอลงวิดีโอนี้มาประมาณ2 ปีนะคะได้ รายได้จากในเวลา2 ปีนี้764 ดอลนะคะได้มากกว่าตัววิดีโอ3 ล้านวิวอีกนะก็ได้มากกว่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือยอดวิวน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแล้วโพสต์มาไม่นานเท่าด้วยนะคะประมาณ 20,000 กว่าบาทใน3 ปีประมาณปีละ 7,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย แต่คือนี่คือวิดีโอที่ทำได้ดีที่สุดของปอแล้วนะ <laughs> สมัยนี้ปอคิดว่าหลายๆคนเริ่มที่จะสงสัยเรื่องแบบรายได้ยอดเงินของยูทูบเบอร์คนทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะปอก็เลยอยากทำวิดีโอนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะปอจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่ารายได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเรื่องอะไรมันไม่ได้ตายตัวทุกคนมันไม่มีสูตรหรืออะไรแน่นอนที่จะมา บวกลบคูณหารได้ว่าสมมติว่าคุณได้ยอดวิว 100,000 วิวนะคุณจะได้เงินเท่านี้นะคือแบบ rate ราคาที่ปอได้นะคะสำหรับยอดวิว3ล้านวิวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นเขาจะได้ราคาเท่าปอได้ rate เท่าปอเนาะ แบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วแบบบางวิดีโอถ้าเกิดได้ยอดวิวน้อยกว่าแต่ได้เงินมากกว่าอย่างเงี้ยก็มีนะคะมันแบบ มัน random มากมันพูดไม่ได้จริงๆอะแล้วก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาด้วยว่ายอดวิวเราจะได้เงินขนาดไหนอะไรเงี้ยหนึ่งอย่างเลยนะคะคือว่าคนดูของเรามาจากประเทศอะไรเนาะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าคนดูของปอมาจากอเมริกาอย่างเงี้ยค่าโฆษณาของที่อเมริกาเขาแพงกว่าค่าโฆษณาที่เมืองไทยนะคะยูทูบเบอร์ที่อเมริกาเลยแบบรวยกันชิบหายไงนึกออกว่าเพราะว่าค่าโฆษณาแค่จาก YouTube อย่างเงี้ยคือได้เยอะมากคือแค่ทำ YouTube ก็สามารถแบบรวยเป็นแบบ เป็นเศรษฐีได้แล้วแค่เงินจาก YouTube อะสมมุติว่าคนปอดูมาจากอเมริกาคนเยอะมากกว่านะคะปอก็จะได้ค่าโฆษณาแพงมากกว่าคนไทยแต่คือเพราะว่าคนดูปอเป็นคนไทยปอก็เลยได้ค่าโฆษณา rate คนไทย rate เมืองไทยอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยซึ่งไม่ได้สูงเท่าที่อเมริกาคนดูเรามาจากประเทศอะไรเกี่ยวด้วยเนาะเพราะเกี่ยวกับว่าโฆษณาเขาจะมาลงกับวิดีโอเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยเพื่อนๆหลายคนแบบจะคอมเมนต์บอกมาตลอดว่าเนี่ยดูโฆษณาของพี่ปอหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะสนับสนุนพี่ปอปอก็แบบขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าคือสมมติว่าเพื่อนๆดูโฆษณาปอไม่ skip อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้ปอมีรายได้จาก YouTube จากยอดวิว AdSense อย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะเพราะนั้นน่ารักมากขอบคุณนะอย่างที่ปอบอกไปเลยทุกคนคือแบบบางคนวิดีโอยอดวิวเยอะมากๆอย่างเงี้ยอาจจะได้เงินน้อยกว่าปอก็ได้หรืออาจจะได้เงินมากกว่าปอไปเยอะมากๆเลยมันไม่มีอะไรตายตัวที่จะสามารถมาแบบมาจัดกันได้อะมันไม่รู้จริงๆอะปอไม่แน่ใจว่าช่องอื่นเขาเป็นยังไงเนาะแต่คือสำหรับปอนี่คือเงินจาก YouTube ส่วนมากคืออยู่ไม่พอใช้อะทุกคน <laughs> คือแบบจาก AdSense นะไม่ได้แบบปอไม่ได้ช่องปอไม่ได้เงินจาก AdSense เยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคนไหนยอดวิวแบบทุกวิดีโออย่างเงี้ย3ล้านทุกวิดีโออะ ก็อาจจะก็เป็นไปได้ที่จะได้รายได้จาก YouTube ที่ดีมากขึ้นดีมากกว่าปอเนาะพูดตรงๆแล้วปอเคยได้รายได้จาก YouTube นะคะหลักแสน เลยนะหลักแสนแบบแสนต้นๆนะแบบ100,000ต้นๆ <laughs> ไม่ใช่200,000อะไรเงี้ยไม่เคยได้ถึง200,000 100,000ต้นๆนะคะแต่อันนั้นคือเป็นเดือนที่ดีสำหรับปอนึกออกปะคือแบบเป็นแบบสุดยอดของปอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคยได้แต่ไม่ใช่ทุกเดือน <laughs> บางเดือนได้หลัก 2,000 ก็มีเนาะ <laughs> นึกออกปะคือแบบรายได้ AdSense อย่างเงี้ยปอเข้าใจว่าปอขอมีหน่อยก็ดีแต่คือแบบ มันไม่ได้แบบบางเดือนมันก็ดีสำหรับปอบางเดือนมันก็แบบ <laughs> บางเดือนคือแบบใจไม่ได้เลยก็มี คือถามว่ารายได้จาก YouTube ดีไหมก็ดีแต่คือบางครั้งมันไม่แน่นอนที่จะขนาดแบบ มา ใช้แบบมาใช้อยู่แบบเป็นรายได้หลักได้ของปอเนอะ เพราะว่าปอก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะ <laughs> แต่ปอ grateful แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาทำ YouTube วิดีโอเพื่อไม่ได้ดูกันนะ เพราะว่าปอชอบแล้วปอรู้สึกว่ามันเป็น passion ของปอปอทำแล้วสนุกแล้วแบบปอทำตั้งแต่ปอไม่ได้เงินอะคือแบบเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับช่องนี้ไปแล้วอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะวิดีโอนี้นะมาแปลกใหม่กันนิดนึงเนาะอยากจะมาเปิดรายได้ยอดวิวของปอในช่อง saranya c ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะหวังว่าผู้ทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะมาคอนเทนต์แปลกใหม่อะไรอย่างนี้สนุกๆให้ดูกันบ้างเนาะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกด Like thumbs up ให้ปอเลยนะคะใครมี request อยากดูวิดีโอแนวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์บอกผมมาได้ใต้คลิปเลยนะคะปอจะมาทำให้ดูกันนะ ปอหวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย